โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง Facebook Live ของเพจมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับวันนี้ผมนะครับโสภณ นุรัตน์นะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับของมูลนิธิที่ติดตามนะครับ แล้วก็ได้ไปร่วมในการยื่นฟ้องคดี เพิกถอนมติคณะรัฐมนตรีนะครับ เกี่ยวกับการต่อสัญญาสัมปทานทางด่วน ระยะที่ 2 ขั้นที่ 2 นะครับ ซึ่งอยากจะมารายงานความคืบหน้านะครับ จากวันนี้ที่เราได้ไปยื่นกันตอนเช้านะครับ ซึ่ง มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ ก็ได้ไปยื่นฟ้องคดีปกครองที่ศาลปกครองกลางนะครับ เพื่อขอให้ศาลเนี่ยครับเพิกถอนมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ ในเรื่องที่ได้ให้ความเห็นชอบนะครับ การแก้ไขสัญญา โครงการระบบทางด่วนขั้นที่2นะครับ ทางพิเศษศรีรัตน์นะครับ รวมถึงส่วนดีแล้วก็สัญญาโครงการทางด่วนสายบางปะอินปากเกร็ดนะครับ แล้วก็ได้ขอให้ศาลเพิกถอนมติของคณะรัฐมนตรี แล้วก็มติของคณะกรรมการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ รวมทั้งได้ยื่นคำขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับ ขอให้ศาลคุ้มครองการบังคับใช้ตามมติคณะรัฐมนตรี แล้วก็ทุเลาการบังคับตามมติดังกล่าว แล้วก็ขอให้ศาลพิจารณาคำขอคุ้มครอง โดยขอให้ไต่สวนฉุกเฉินนะครับผม แต่ว่าเมื่อเวลาบ่าย 3 โมงของวันนี้นะครับศาลท่านก็ได้มีคำสั่งลงมานะครับ เบื้องต้นก็คือศาลได้ สั่งว่านะครับคำขอไต่สวนฉุกเฉินที่มูลนิธิกับพวกได้ยื่นเนี่ยครับก็ศาลก็ยกนะครับ โดยอ้างเหตุว่ากรณีที่ได้ยื่นคำร้องคำขอมาเนี่ยไม่เข้าข่ายกรณีฉุกเฉินนะครับ ส่วนของคำขอคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยศาลก็ จะนำไปพิจารณาต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันนะครับ วันนี้ก็หลักๆสรุปก็คือในส่วนของการขอคุ้มครองฉุกเฉินเนี่ยศาล ยกคำขอนะครับ ยกคำขอนะครับ แล้วก็ คิดว่าเรื่องนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทางสัญญาที่ มติครม.ที่มีการรับเห็นชอบการแก้ไขสัญญาเนี่ยเขาก็ยังอยู่ระหว่างที่ต้องรอศาลปกครองนะครับ อนุญาตในการถอนฟ้องคดีนะครับ เนื่องจากเราก็อย่างที่ทราบกันนะครับ ว่าคดีนี้เนี่ย มีการต่อสัญญาสัมปทานโดยที่ ผู้บริโภคนะครับ ไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับ และมติครม.ที่ดำเนินการเนี่ยก็ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านนะครับ เราคิดว่าเรื่องนี้ก็ต้องช่วยกันติดตามนะครับว่าการต่อสัญญาสัมปทานโดยเอาเงื่อนไขของคดีที่มีข้อมูลที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงในครั้งนี้เนี่ย ศาลจะตัดสินยังไงนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ ในส่วนวันนี้ก็ขอแจ้งความคืบหน้าในส่วนของคำขอตรง ส่วนนี้ก่อนนี่ครับที่ขอคุ้มครองฉุกเฉินนะครับแล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ จะได้รายงานให้ทุกท่านทราบต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ